ชัชชุอรฟีเวอร์นะครับเรียกได้ว่าเอาใจเป็นแฟนชาวไทยกันแบบสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่แฟนชาวไทยเนี่ยได้เรียกร้องให้มีการถ่ายทอดสดนะครับแมตช์การแข่งขันของทีมอิเมจินะครับที่ชัชชุอรเนี่ยลงเล่นอยู่นะครับทางสโมสรวิกตอริน่าอิเมจิเนี่ยก็ได้ทวิตข้อความนะครับว่า เราได้รับคำเรียกร้องมากมายจากแฟนคลับนะครับให้เราสตรีมแมตช์การแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเราอยู่ระหว่างการดำเนินการปรับเปลี่ยนบางอย่างในขั้นตอนสุดท้ายโปรดรออีกไม่นานจะได้รับชมกันนะครับสโมสร อิเมจินะครับก็ได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้นะครับและต้องบอกว่าฝั่งของอิเมจิเนี่ยถือว่าอบอุ่นมากนะครับเพราะว่ามีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาปรบมือต้อนรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับและชัชชุอรเองนะครับก็อ่อนน้อมถ่อมตนมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นที่รักของที่นั่นไปแล้วนะครับซึ่งทางด้านผู้สนับสนุนวิกตอรินาอิเมจิเนี่ยหวังให้ชัชชุอรซูเปอร์สตาร์ชาวไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังหลักพาทีมขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งให้ได้นะครับและก็หลังจากที่ต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยสตาร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผู้สนับสนุนนะครับพร้อมแนะนำตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชก่อนเปิดฉากวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับล่าสุดนะครับหนึ่งในแขกรับเชิญของงานดังกล่าวเนี่ยออกมาเล่าว่าเมื่อวานเราไปงานเลี้ยงก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สถานที่จัดงานเนี่ยเป็นงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่มีนายกเทศมนตรีเป็นผู้สนับสนุนหลักเลี้ยงต้อนรับนะครับแล้วก็มีพันธมิตรผู้สื่อข่าวต่างๆพร้อมแนะนำตัวผู้เล่นและสตาฟโค้ชก่อนเปิดฉากซีซั่นใหม่นะครับและแสดงความกระตือรือร้นของพวกเขาสำหรับฤดูกาลนี้ ปีที่แล้วเนี่ยเราตกชั้นไปอยู่ในดิวิชั่นสองแต่ปีนี้เราหวังว่านักกีฬาของชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติและซูเปอร์สตาร์ชาวไทยชัชชุอรโมกศรีเนี่ยจะเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งด้วยชัยชนะอย่างล้นหลามนะครับ ซึ่งสำหรับวิกตอริน่าอิเมจิของบุมบิมชัชชุอรโมกศรีเนี่ยนะครับมีคิวประเดิมสนามนัดแรกกับฮิโรชิมาออยเลอร์ในศึกวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสองในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกานะครับส่วนด้านคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเนี่ยต่อชัชชุอรโมกศรีนะครับก็ได้มากล่าวไว้หลากหลายคอมเมนต์เลยนะครับ เราฟังกันดูครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นต่อชัชชุอรโมกศรีว่าอย่างไรกันบ้างนะครับแม้ว่าจะอยู่ในดิวิชั่นสองแต่ก็ยังมีผู้เล่นที่ดีและโค้ชที่ดีบริษัทในท้องถิ่นกำลังจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก ซึ่งท่านต่อมาเนี่ยนะครับก็มากล่าวว่าการเพิ่มผู้เล่นคนสำคัญแบบผู้เล่นของไทยคนนี้ถือเป็นข่าวที่ดีสำหรับทีมของเรา แล้วก็ท่านต่อมาเนี่ยนะครับก็มาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าเขาเป็นผู้เล่นคนโปรดของฉันดีใจที่เธอมาที่นี่ โดยที่ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เป็นเรื่องที่ดีที่อิเมจิสามารถหาผู้เล่นที่ดีได้แม้ว่าจะตกชั้นก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปครับมากล่าวว่า ชัชชุอรของไทยและดาวรุ่งของญี่ปุ่น นี่คงจะน่าอาย ถ้าเราไม่กลับสู่วีลีกหนึ่งอีกครั้งในหนึ่งปี เพราะด้วยโมเมนตัมแบบนี้ ชนะคือทุกสิ่ง ต่อไปครับ นั่นเป็นการเสริมกำลังที่ยอดเยี่ยมกับการเล่นในวีลีกสอง ต่อไปครับ โอ้ชัชชุอรการเสริมผู้เล่นคนสำคัญของไทยที่เป็นเรื่องที่ใหญ่เลยสำหรับโควต้าเอเชีย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่าโกบายาชิและชัชชุอรมาร่วมทีมอิเมจิมันต้องเป็นฤดูกาลที่สนุกแน่ๆเลย โดยท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าชัชชุอรนี่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เติบโตขึ้นมาอย่างมากในปีที่ผ่านมาในตุรกี และเธอก็เป็นผู้เล่น top class สำหรับโควต้าเอเชียด้วย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ามันดูเหมือนว่าการเสิร์ฟและการรับบอลของชัชชุอรมันได้พัฒนาขึ้นมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ แค่เพียงชัชชุอรลำพังมันก็คุ้มค่าที่จะดูแมตช์อิเมจิแล้ว ฉันต้องการที่จะไปบางเกมของอิเมจิครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับที่มีความเห็นต่อชัชชุอรโมกศรีนะครับ มาต่อที่ข่าวต่อมากันเลยนะครับสื่อของเวียดนามนะครับลือหึงนะครับเหมียววัชริยานะครับย้ายเสริมแกร่งท้องถิ่นบูวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลกสองนะครับก็วันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเวียดนามนะครับเลกสองซึ่งจะเริ่มแข่งขันระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤศจิกายนนะครับในรอบสุดท้าย สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนะครับโดยมี สาม นักวอลเลย์บอลหญิงไทยย้ายไปร่วมทีมประกอบด้วยใบเตยณัฐิมากุบแก้ว ออนอุมาสิทธิรักษ์ และแคทดารินปินสุวรรณนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามเนี่ยรายงานว่านอกจากสลาวิน่าโคเลวาดาวตบสาวชาวไบเกเรียที่คว้าตัวมาได้แล้วนะครับยังมีเหมียววัชริยานวลแจ่มบอลเร็วทีมชาติไทยที่ทีมดึงตัวมาจากซูพรีมนะครับทีมดังในศึกไทยแลนด์ลีกนะครับ สำหรับทองทินนะครับปัจจุบันอยู่ระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมทีมกับโลมาสีชมพูตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ ตุลาคมนี้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมก่อนบู๊วอลเลย์บอลลีกเวียดนาม สองพันยี่สิบสาม เลกสองที่จะเริ่มเปิดฉาก สาม พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนข่าวต่อมานะครับเป็นข่าววอลเลย์บอลชายไทยของเรานะครับสื่อเวียดนามนะครับมองว่าการคว้าตัว อนุชพรหมจันทร์นะครับมาเล่นวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญช่วยทีมหนินบิงประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะครับความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยล่าสุดนะครับโอ๊ตอนุชพรหมจันทร์นะครับหัวเสาทีมชาติไทยเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่เดินทางไปเล่นวอลเลย์บอลลีกนะครับที่ประเทศเวียดนามในเลกที่สองนะครับโดยเปิดตัวกับสโมสรนินบินเหรียญเวียดโพสแบงค์นะครับสื่อของเวียดนามเนี่ยรายงานว่านินบินเนี่ยนะครับดีกรีแชมป์ลีกสองสมัยติดต่อกันได้ลงทะเบียนนักตบลูกยางหนุ่มไทยเนี่ยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรเนี่ยในความสามารถการรุกและเกมป้องกันนะครับที่ค่อนข้างครอบคลุมเนี่ยทำให้อนุชถือเป็นดาวเด่นของวอลเลย์บอลไทยเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการแข่งขันชิงแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม โดยเสารายนี้นะครับยังได้รับตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์อีกด้วยนะครับ หลังจากทีมได้ขึ้นทะเบียนอนุชเป็นผู้เล่นต่างชาติเพียงคนเดียวนะครับของทีมนะครับที่เตรียมทำศึกวอลเลย์บอลลีก สองพันยี่สิบสาม เลกที่สองนั้นนะครับหมายความว่าอังเดรวาซิเลนโกนะครับจะไม่เล่นให้กับทีมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าด้วยอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับซึ่งการเปลี่ยนตัวอังเดรวาซิเลนโกมาเป็นอนุชพรหมจันทร์เนี่ยอาจเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับบุยทางเทานะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเพื่อนร่วมทีมนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของหัวเสาชาวไทยเนี่ยที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับน่าจะมีส่วนเสริมให้ทีมดังเนี่ยบรรลุเป้าหมายคว้าสามแชมป์ระดับประเทศได้นะครับ ก็เอาใจช่วยทัพนักตบวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนเลยนะครับให้ทำผลงานยอดเยี่ยมในลีกต่างประเทศนะครับก็แฟนๆเนี่ยจะได้ติดตามแล้วก็รับชมกันหลายแมตช์เลยนะครับมีทั้งลีกเกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามรวมไปถึงลีกอเมริกาที่นุสรานะครับกำลังลงเล่นอยู่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ